การเกิดอวัยวะและการเจริญระยะหลังเอ็มบริโอ เมื่อเอ็มบริโอเจริญมาถึงระยะแกสทรูลา และได้เกิดกลุ่มเซลล์เบื้องต้นทั้ง 3 กลุ่ม ได้แก่ เอ็กโทเดิร์ม มีโซเดิร์ม และเอนโดเดิร์มแล้ว การเจริญของเอ็มบริโอในลำดับต่อไปเป็นการเกิดระบบอวัยวะและอวัยวะต่างๆ หรือ Organ System and Organ การเกิดระบบอวัยวะและอวัยวะต่างๆ เกิดโดยอาศัยปฏิสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มเซลล์เบื้องต้นทั้ง 3 กลุ่มในรูปแบบต่างๆกัน รูปแบบของการเกิดปฏิสัมพันธ์ที่สำคัญได้แก่ การสื่อสารระหว่างกลุ่มเซลล์ โดยมีกลุ่มเซลล์ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสัญญาณ และเซลล์ที่ทำหน้าที่เป็นผู้รับสัญญาณ สัญญาณระหว่างกลุ่มเซลล์ได้แก่ สารเคมีต่างๆ ที่เซลล์ผู้ส่งสัญญาณผลิตขึ้น เมื่อกลุ่มเซลล์ที่ทำหน้าที่เป็นผู้รับสัญญาณ ได้รับสัญญาณแล้ว จะมีการเปลี่ยนแปลงของเซลล์เกิดขึ้น ในกลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลัง ระบบอวัยวะที่เกิดเป็นระบบแรก ได้แก่ ระบบประสาท ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของกลุ่มเซลล์ชั้นเอ็กโทเดิร์ม อย่างไรก็ดี การเกิดระบบประสาทก็เป็นผลที่สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่เกิดในการเจริญระยะแกสทรูลา เราใช้การเกิดระบบประสาทในสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกเป็นตัวอย่างของการศึกษาการเกิดระบบอวัยวะ เอ็มบริโอกบที่กำลังเจริญอยู่ในระยะแกสทรูลาเมื่อเกิดการเคลื่อนที่ของกลุ่มเซลล์ผ่าน Lip of Blastopore นั้น พบว่ากลุ่มเซลล์แรกๆเคลื่อนผ่าน Lip of Blastopore จะเข้ามาทางด้านที่ต่อไปจะเป็นด้านสันหลัง หรือด้าน dorsal ของเอ็มบริโอ เซลล์ที่เคลื่อนเข้ามานี้จะเป็นกลุ่มเซลล์มีโซเดิร์มที่มีลักษณะพิเศษได้แก่ จะมีการจัดเรียงตัวตามแนวที่จะเป็นด้านหัว ด้านท้าย หรือด้าน anterior and posterior ของเอ็มบริโอ เซลล์ดังกล่าวจะทำหน้าที่เป็นแกนลำตัวของเอ็มบริโอที่เรียกว่าโนโตคอร์ด ในขณะที่โนโตคอร์ดกำลังเคลื่อนตัวจากด้านท้ายของเอ็มบริโอมาทางด้านหัวนั้น โนโตคอร์ดได้ส่งสารเคมีเพื่อสื่อสารกับกลุ่มเซลล์เอ็กโทเดิร์มที่อยู่ด้านบนเหนือตัวมัน เมื่อกลุ่มเซลล์เอ็กโทเดิร์มได้รับสัญญาณจากโนโตคอร์ดจะเกิดการเปลี่ยนแปลง โดยเซลล์หนาตัวเห็นเป็นเซลล์ที่สูงขึ้นทำให้เกิดโครงสร้างที่เรียกว่า Neural Plate ขึ้นทางด้านสันหลังของเอ็มบริโอ จากนั้นจะเกิดการหนาตัวของเซลล์บริเวณขอบขอบ Neural Plate เกิดโครงสร้างที่เรียกว่า Neural Fold ขอบ Neural Fold จะยกตัวขึ้นมาและเคลื่อนจากด้านซ้ายและด้านขวา เข้ามาจนกระทั่งมาชนกัน และเชื่อมกันเป็นท่อ ตลอดความยาวของ Neural Plate เดิม เกิดเป็นโครงสร้างใหม่ที่เรียกว่า Neural Tube ส่วนหน้าของ Neural Tube มีความกว้างกว่าส่วนอื่นๆ และต่อไปจะเจริญเป็นสมอง ส่วนต่อมาที่แคบกว่าจะเจริญเป็นไขสันหลัง จากตัวอย่างการเกิดระบบประสาท พบว่าการเกิดระบบอวัยวะหรืออวัยวะต่างๆ ในขณะที่มีการเจริญของเอ็มบริโอเป็นกระบวนการที่มีการเปลี่ยนแปลงระดับเซลล์เกิดขึ้นหลายอย่างที่สำคัญ คือต้องมีการสื่อสารระหว่างกลุ่มเซลล์ ในกรณีของการเกิดระบบประสาทนี้ พบว่ากลุ่มเซลล์ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสัญญาณ ได้แก่โนโตคอร์ด ส่วนกลุ่มเซลล์ผู้รับสัญญาณ ได้แก่เอ็กโทเดิร์มที่อยู่เหนือโนโตคอร์ด และเมื่อได้รับสัญญาณจากโนโตคอร์ดแล้ว กลุ่มเซลล์เอ็กโทเดิร์มที่เป็นผู้รับสัญญาณ จะมีการเปลี่ยนแปลงระดับเซลล์เกิดขึ้น และทำให้เกิดโครงสร้างใหม่ และมีการเปลี่ยนแปลงต่อเนื่องจนเกิดระบบอวัยวะ ซึ่งได้แก่ระบบประสาทขึ้น การเจริญของระบบประสาทเกิดก่อนการเจริญของระบบอื่นๆ เนื่องจากระบบประสาทต้องมีการเจริญต่อเนื่องไปอีกหลายขั้นตอน ทั้งนี้เพื่อทำหน้าที่ประสานและกำกับการทำงานของอวัยวะอื่นๆทั่วร่างกาย ให้สามารถรับรู้และตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม เพื่อให้สัตว์แม้อยู่ในระยะเอ็มบริโอสามารถดำรงชีวิตอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมต่างๆที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ทั้งสภาพแวดล้อมภายในร่างกายและภายนอกร่างกาย ระบบอวัยวะอื่นๆจะค่อยๆมีการเจริญเพิ่มขึ้นตามลำดับความจำเป็นโดยใช้หลักการเกิดปฏิสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มเซลล์เช่นเดียวกับการเกิดระบบประสาทการเกิดระบบอวัยวะหรืออวัยวะจะเกิดโดยการวางระบบหรือโครงสร้างหลักๆก่อนแล้วจึงเกิดการเจริญที่เพิ่มเติมรายละเอียดของโครงสร้างแต่ละส่วนตามลำดับเช่น ระบบประสาทจะเกิด Neural Tube ก่อนแล้ว Neural Tube จึงมีการเจริญแยกเป็นส่วนหน้าซึ่งจะเจริญเป็นสมอง กับส่วนที่ถัดจากสมองซึ่งเจริญไปเป็นไขสันหลัง หลังจากนั้นสมองจะมีการเจริญเป็นสมองส่วนหน้าส่วนกลางและส่วนท้ายซึ่งจะมีการเพิ่มรายละเอียดของแต่ละส่วนตามลำดับระยะเวลาในการเจริญ ในขณะที่เอ็มบริโอกบมีการเจริญตั้งแต่ระยะไซโกตจนเป็นเอ็มบริโอระยะคลีเวจ บลาสทูลา แกสทรูลาหรือแม้แต่การเกิดระบบประสาทหรือการเจริญหลังจากระยะเหล่านี้ก็ตาม เอ็มบริโอมีการเปลี่ยนแปลงที่สามารถติดตามและเห็นมีรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นตามลำดับอายุ อย่างไรก็ดีเอ็มบริโอกบยังคงเจริญอยู่ภายในเยื่อปฏิสนธิหรือ fertilization membrane ที่เปลี่ยนแปลงมาจากเยื่อหุ้มไข่หรือ vitelline membrane เมื่อสเปิร์มเจาะเยื่อหุ้มไข่เข้ามาปฏิสนธิกับไข่ แต่เมื่อเอ็มบริโอฟักหรือ hatch มาจากเยื่อปฏิสนธิแล้วเอ็มบริโอของสัตว์มีทางเลือกสำหรับการเจริญระยะหลังเอ็มบริโอได้2แบบ แบบแรกเช่นในกรณีของเอ็มบริโอกบ หรือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแมลงหรือเม่นทะเล เมื่อเอ็มบริโอฟักออกมาจากเยื่อปฏิสนธิแล้ว จะได้สัตว์วัยอ่อนที่รูปร่างหน้าตายังแตกต่างจากรุ่นพ่อแม่ เรียกสัตว์ในระยะนี้ว่า ตัวอ่อน หรือ ลาวา ลาวาของสัตว์เหล่านี้ต้องผ่านขั้นตอนการเจริญที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงระดับเซลล์เกิดขึ้นอย่างมาก จึงจะได้สัตว์วัยอ่อนที่มีรูปร่างหน้าตาที่เหมือนพ่อแม่ แม้ว่าขนาดยังเล็กมากก็ตาม การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้เรียกว่า เมทามอร์โฟซิส ตัวอย่างเช่น ในกบ เมื่อเอ็มบริโอฟักออกจากเยื่อปฏิสนธิ จะได้ลูกอ๊อดหรือแทดโพลที่มีหาง ช่วยให้สามารถว่ายน้ำได้ และมีเหงือกสำหรับการแลกเปลี่ยนแก๊ส กระบวนการเมทามอร์โฟซิสของลูกอ๊อดเกิดโดยการเริ่มงอกขาหลัง ตามด้วยงอกขาหน้า เมื่องอกขาครบทั้งสี่ขาแล้ว หางจะหดสั้นจนหายไป และได้ตัวสำเร็จหรือ froglet หรือ immature ที่มีรูปร่างเหมือนพ่อแม่ เพียงแต่ขนาดยังเล็กมาก ตัวสำเร็จสามารถใช้ชีวิตอยู่บนบกในพื้นที่ที่มีความชื้นมากพอ แล้วจึงเกิดการเติบโตหรือ growth จนมีขนาดใหญ่เท่าพ่อแม่ เป็นตัวเต็มวัย หรือ adult ที่พร้อมจะสืบพันธุ์ต่อไปได้ สำหรับเมทามอร์ฟอซิสในแมลงที่เราสังเกตได้เมื่อแมลงวางไข่ การเจริญระยะเอ็มบริโอเกิดในไข่ที่อยู่ในเยื่อปฏิสนธิ เมื่อไข่ฟักจะได้ตัวหนอน ซึ่งเป็นตัวอ่อน หรือลาวา ตัวอ่อนใช้ชีวิตโดยการกินอาหารเป็นหลัก ตัวอ่อนหรือหนอนแมลงจะมีการลอกคราบหลายครั้ง การลอกคราบแต่ละครั้งทำให้ตัวหนอนมีขนาดใหญ่ขึ้น หลังจากนั้นมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน เมื่อตัวหนอนเปลี่ยนเป็นดักแด้ หรือพิวพา ก่อนที่จะฟักออกมาจากดักแด้เป็นตัวเต็มวัย หรือ adult ที่มีลักษณะและขนาดเช่นเดียวกับรุ่นพ่อแม่ การเกิดเมทามอร์ฟอซิสถูกควบคุมโดยฮอร์โมน เช่น ในกบซึ่งเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก การเกิดเมทามอร์ฟอซิสถูกควบคุมโดยฮอร์โมนไทรอกซิน ส่วนในแมลง การเกิดเมทามอร์ฟอซิสถูกควบคุมโดยฮอร์โมนเอกไดโซนเป็นต้น สัตว์มีกระดูกสันหลังที่มีการวางไข่บนบกได้แก่สัตว์เลื้อยคลานและพวกนกรวมทั้งสัตว์ที่มีการคลอดลูกหรือออกลูกเป็นตัวเช่นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม เมื่อเอ็มบริโอฟักออกมาจากไข่หรือคลอดออกมาพบว่ามีรูปร่างคล้ายคลึงกับพ่อแม่เพียงแต่มีขนาดเล็กกว่าเรียกว่าสัตว์วัยอ่อนหรือ immature ซึ่งยังไม่มีความพร้อมที่จะสืบพันธุ์ได้ ในสัตว์กลุ่มนี้กระบวนการการเจริญที่เกิดหลังการเจริญระยะเอ็มบริโอได้แก่การเติบโตหรือ growth และการเปลี่ยนแปลงที่เพียงแต่เพิ่มเติมรายละเอียดบางประการเท่านั้นเช่นในไก่เมื่อเอ็มบริโอฟักออกจากไข่ได้เป็นลูกเจี๊ยบที่มีลักษณะคล้ายกับพ่อและแม่ไก่มากกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับลูกอ๊อดกบกับพ่อแม่กบ ดังนั้นการเจริญของลูกเจี๊ยบไปเป็นไก่ที่โตเต็มวัยหรือ adult จึงไม่จำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่มากมายหรือต้องมีกระบวนการ metamorphosis เช่นในเอ็มบริโอกบ การเติบโตในสัตว์มีกระดูกสันหลังถูกกำกับควบคุมโดยฮอร์โมนเช่นเดียวกับในกระบวนการ metamorphosis ฮอร์โมนที่สำคัญได้แก่ growth hormone ในคนการเจริญระยะเอ็มบริโอเป็นการเจริญหลังจากการปฏิสนธิไปจนถึงอายุครรภ์ประมาณ 4 สัปดาห์ซึ่งเป็นระยะที่มีต้นกำเนิดอวัยวะหรือ organ rudiment ครบแล้วการเจริญระยะหลังจาก 2 เดือนไปเป็นการเติบโตของอวัยวะต่างๆเป็นส่วนใหญ่ซึ่งตัวสัตว์ที่เจริญในระยะหลังเอ็มบริโอนี้เรียกว่าฟีตัสหรือคัพภะ อย่างไรก็ดีเมื่อพิจารณาเปรียบเทียบการเจริญของอวัยวะต่างๆของฟีตัสพบว่าอัตราเติบโตของอวัยวะในแต่ละช่วงของการตั้งครรภ์แตกต่างกันเช่นในระยะแรกจะสังเกตเห็นการเจริญในบริเวณหัวเกิดมากกว่าบริเวณอื่นๆและลักษณะการเติบโตของอวัยวะในอัตราที่แตกต่างกันนี้ยังคงเกิดต่อเนื่องมาถึงช่วงหลังคลอดและเริ่มเข้าสู่สัดส่วนเช่นเดียวกับผู้ใหญ่เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นที่จะเตรียมพร้อมเพื่อเข้าวัยที่โตเต็มวัยหรือ adult การเจริญของสัตว์หรือ Animal Development ประกอบด้วยกระบวนการหลัก 3 กระบวนการได้แก่ 1. การเติบโตหรือ growth 2. การเปลี่ยนแปลงสภาพของเซลล์หรือ differentiation และ 3. การเกิดเป็นรูปร่างหรือ morphogenesis กระบวนการทั้ง 3 นี้เริ่มทำงานตั้งแต่ระยะไซโกตและทำงานต่อเนื่องแม้กระทั่งในสัตว์ตัวเต็มวัย การเติบโตเป็นผลเนื่องจาก 1. การขยายขนาดของเซลล์ เนื่องจากมีการสะสมโมเลกุลภายในไซโทพลาซึมของเซลล์ 2. การแบ่งเซลล์เพื่อเพิ่มจำนวนเซลล์ 3. การเพิ่มปริมาณของสารนอกเซลล์ หรือ extracellular material การเปลี่ยนแปลงสภาพของเซลล์ หรือ differentiation เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้น เพื่อให้สามารถผลิตเซลล์ชนิดต่างๆ ให้มีรูปร่างและการทำงานที่เหมาะสมกับหน้าที่ การเปลี่ยนแปลงสภาพของเซลล์เป็นผลเนื่องจากเซลล์แต่ละชนิดได้รับการกระตุ้นให้มีการแสดงออกของยีน หรือ gene expression ที่แตกต่างกัน การเกิดเป็นรูปร่าง หรือ morphogenesis เป็นผลเนื่องมาจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มเซลล์และกิจกรรมระดับเซลล์ในรูปแบบต่างๆกัน เช่น การสื่อสารระหว่างกลุ่มเซลล์ การเปลี่ยนแปลงรูปร่างของเซลล์ และการเคลื่อนที่ของกลุ่มเซลล์ ซึ่งได้เห็นตัวอย่างของการเกิดเป็นรูปร่างที่ชัดเจน ในกระบวนการสร้างระบบประสาทในสัตว์มีกระดูกสันหลัง คำที่ควรทราบ Organogenesis หรือการเกิดอวัยวะ Cellular Interaction หรือปฏิสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มเซลล์ Embryo Fertilization Membrane หรือเยื่อปฏิสนธิ Larva หรือตัวอ่อน Metamorphosis Adult หรือตัวเต็มวัย Immature หรือสัตว์วัยอ่อน Development หรือการเจริญ Growth หรือการเติบโต Differentiation หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพของเซลล์ Morphogenesis หรือการเกิดรูปร่าง